อยู่ดีๆก็มีเมื่อกี้
นะ
ไอเสียงนั่นแหละไอเสียงเตือนนั่นน่ะ
เออ กรึบเนาะเออว่ะ
เออ เป็นเพราะอะไรวะ
เออว่ะเออว่ะเออว่ะ เดี๋ยวเพราะเกมมันกากยังไงล่ะ ด็อกเตอร์ช็อตเป็นหมัน ตอน
ไม่มีเฮก
ปานอยู่ไหน
บัตเทพ
มันอยู่แถวๆสวนสนุก
อะไร
เอาก่อนหนึ่งเครื่องอะ ผมเก็บตะแตกนะครับน้องๆ
เออกลับมา
พอดีทำเอาอีกแล้ว
เอ้าเฮกรูนเฉย
ไม่มีเฮกลูนแสดงว่าเพื่อนจับพอดีปอน
เอ้าเดี๋ยวทำไมมึงรู้ว่ากูอยู่ในตู้
เอาแล้วเอาแล้วฟรีๆเลยครับผม
อะไรวะทำไมมึงรู้ว่ากูอยู่ในตู้ทั้งๆที่มึงก็เห็นรอยคนอื่นที่ออกไปอ่ะ
อืม <laughs>
อะไรวะ
อีกคนอยู่ไหนโอลิเวีย
อยู่ใกล้
ก็ไอคนเสื้อขาวใช่ปะที่ปั่นกับเรา
ๆใช่
เออรอให้มันดึงแล้วกันกูปั่น
โซน เออมึงมายืนจุกกูเลยเพื่อน
อ้ายง่วงนอนจังหน้า แล้วไงอ่ะ
มึงไม่ไปจูที่อื่นวะ
อุ้ยก่อนเฟส2โอ้ยเจ็บหมดเลยว่ะต้องสแต็กหน่อยแล้วมั้งรับเนี่ย โอ้มันมีธนาว่ะ ธนาเถอะ เจ็บกันหมดเฮ้ยใครมาใกล้กู มันไล่ใครโอ้เรียบร้อย เดี๋ยวดึงเอง
อ๋อใกล้อยู่
เฮ้ยกูเอา stack ไง
เอาเพื่อนเหรอ โอเค
มึงไม่ได้มาไม่ใช่หรือ โอ้ย <laughs> ยืนรอเลยรอฮิวรอฮิวไม่เป็นไรปอน
โอ้ยคน
แล้วทำไมมันเฝ้ามึงแล้วมันไม่เฝ้าไอ้นี่วะ ฮะ
นั่นเลยดิ
หรือว่าเพื่อนมันจุกอยู่แถวมึงมันเลยเหมือนเป็นการเฝ้าไงเพื่อนมันไม่ move ออก
นั่นแหละมันไม่ลากไปที่อื่น
เออนี่แหละ
มันเฝ้าได้
ไอปอนมึงมีฮิวเต็งปะ
มี
แสดงว่าเพื่อนมาอยู่แถวมึงมาเลยไปไหนไม่ได้ไง
คือมันลากได้เว้ย
มันก็เลยดูเหมือนเป็นการ
จริงๆมันลากได้ตอนที่มันไม่เจ็บ เดี๋ยวมันล้มแน่ใกล้ๆมัน
ตอน ที่ไปทิ้งขยะ ผมเห็นเหมือนผมเห็นโมเดล อ๋อไอเนี่ยเหรอข้างหลังเนี่ยเหรอ ไอ้นี่ไงแก๊งเคโรโลไง ไปดูปะ แก๊ง10โทเคโรโล ครบเซตเลย จริงๆเป็นของพี่สาวผมแต่พี่สาวผมเขาย้ายบ้านไปแล้วแต่งงานแล้วก็ออกจากบ้านนี้ไปแล้ว ผมก็เลยเอามา ต่อ น่ารักดี10โท การ์ตูนเบาสมอง
ใกล้ๆมันปะ
เจอมึงอีก เดี๋ยวกูไปดึงเอง
จงใจมาจงใจมา
ฮะ
จงใจมา
มันอันตีไง
โอเค
กลับ ดึงละดึงละ เลิกไล่ปะ เลิกว่ะปอนถือว่าโชคดีเนี่ยมึงอะ เดี๋ยวกูบังให้มันอีกทีนึงดีกว่า อ่ะไม่ใช่มึงจะมาอะไร ได้แล้วอีกหนึ่งสแต็ก
มีหูหนูมีเฮกรูนมีธานา
เอ้า ไอ้เหี้ยไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม้ตรงนี้ฉันเหลืออยู่นะ อุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหลังกูเลยเหรอเนี่ยให้ตายเถอะนะ เฮ้ยรูนไฟอยู่ตรงกู รูนไฟอยู่ตรงกูปอน
เห็นว่าเล็กปะ
ใช่ใช่ กูฉีกแล้วให้มันตีฟรีทีนึง
เพื่อนมีลูกเอง
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็รีบ
โอเคเจอแล้ว
ก็มาดิ นี่รู้วิธีจุก เจอยังไอ้ตรงคล้ายๆตรงหินน่ะตรงหินน่ะตรงรอบ
ใช่ใช่เจอแล้ว
เขาเรียกว่าอะไร safe zone อยู่กับกูอยู่กับกู
ข้างแผ่นไม้ข้างเสาเลย ผมอยู่แมทเทียมข้ามบ้านเล็ก
โอ้โห
แกล้งโดนตีได้ปะ
โอ้โห
ออกบ้านเล็กเพื่อนบ้านเล็ก
โอ้โห
9
รับหน่อยสหายข้า พักพวกที่น่ารัก
ไม่มีโลวันออกที
ตรงไหนคือประตูเห็นแล้ว
ข้างหลัง
เปิดแล้วนี่ <laughs> เอากันเดียว เออ <laughs> วู้ ยาวๆปตท.ยามปตท.คนนี้ทำอะไรผมไม่ได้เลย <laughs> เฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน้องๆเป็นไงล่ะ ความโหดของพี่ ชุดใหญ่โดนชุดใหญ่ไอ้ตัวนี้คือแบบ คือคนอื่นไม่เอาแล้วอ่ะคือเอาไอ้หมอนี่คนเดียวเอาไอ้ลีออนคนเดียว